มีนิทานสั้นๆเล่าให้ฟังเอาไหม ก่อนกลับ นิทานเรื่องหมา หมาชอบกินขี้ มันเป็นหมาอยู่ประจำวัด มันใหญ่โตมาก คำว่าใหญ่โตมากไม่ใช่ตัวมันใหญ่มาก แต่มันเป็นเจ้ามันเป็นเจ้า รักษาอาณาเขตบริเวณวัดเพราะมันเป็นเป็นหมารุ่นเดอะ เอามันมาก่อนใครเขาไง เอ่อตั้งแต่สมัยใหม่ๆมันเพิ่งมาอยู่ใช่ไหมล่ะมันยังไม่มีพวกหมาอื่นเข้ามาอาศัยนี่ มันก็เป็นหมาตัวแรกๆใช่ไหมมันก็กลางเพราะว่ามันเป็นเจ้าถิ่นนี่ใครจะเข้ามาใหม่มันก็มันก็ต้องมาคารวะเขาหน่อย เขาเป็นหมาที่อยู่ใกล้ชิดด้วย เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดเจ้าของวัด เออได้รับการดูแลเอาเรียกว่าให้ให้ความ อ่าให้ให้ ให้อะไรให้ความสำคัญ มากกว่าตัวอื่นๆเขาเพราะว่าเธอมาก่อน เออตัวนี้เข้ามาก่อนเขาก็อยู่กินอยู่นอนอยู่อะไรคุกคีกับเจ้าของวัด เขาก็ใหญ่โตมโหฬารหน่อยใช่ไหมล่ะ ทีนี้เวลาจะกินอะไรพระจะนั่งฉันกันอะไรเขาก็ต้องเข้ามาใกล้ๆอะไรอยู่ใกล้ชิดมากหน่อยไอ้ตัวอื่นอยากเข้ามาเนี่ยมันก็ทำมันก็ส่งสายตาเป็นอันดับแรก แต่ยังไม่เชื่อมันก็เริ่มแยกเขี้ยวเป็นอันดับที่สอง ตามสเต็ปมันนะ แต่มึงยิ่งไม่เชื่อใหญ่กูก็ตบ เข้าไปกัดไปไล่ไปว่าอีกทีเนี่ย พอทำไปแล้วแทนที่ เจ้าของวัดจะไปตำหนิไอ้ตัวนู้น ก็ไม่ตำหนิไอ้ตัวนี้ด้วย ก็เห็นว่ามันเป็นธรรมดา หมามันก็มันก็เป็นเจ้าถิ่นก็หวงแหนเป็นธรรมดาก็ไม่ตำหนิไม่ว่าไม่ว่ามันก็ยิ่งทำไม เออได้ใจอ่ะเออกูทำถูก พอทำถูกพวก มาใหม่ๆก็มาอีก มาอีกก็เริ่มตีสนิท นะเพราะว่าเจ้าของวัดท่านใจดีนี่จะมีเมตตา ท่านให้ความรักเท่าเทียมกันถึงเวลาอาหารกินแล้วก็แบ่งให้กินเหมือนเหมือนกันใช่ไหมล่ะตัวนั้นตัวนี้ตัวนู้นใครกินไปไอ้ตัวนี้พอเห็นตัวใหม่กินเท่าตัวเองก็ชักจะเล่ๆไว้ก่อน ยังยังไม่หาเรื่องอย่าหาเรื่องก็เดี๋ยวเสียฟอร์มมัน เออหมายว่ายังยังไม่สมควรหาเรื่องหาเรื่องอวดเรื่องแล้วเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่หมายว่าเจ้าของวัดเขาก็จะว่าเราเป็นคนไม่ดีมันต้องแอบแอบหาเรื่องมัน เออวันไหนเจ้าวัดไม่อยู่ใช่ไหมล่ะเออคนอื่นก็เอาอาหารมาให้แทนเจ้าวาดไงมันก็กินเท่าๆกันมันก็เดินไปชิดประจิตตัวเลย มึงซ่านักเลย รู้บ้างนะกูมึงเป็นใครกูเป็นใครมึงซ่านักเลย ไอ้หมาใหม่มันก็งอดิ มันยังไม่มีสมัครพรรคพวกใช่ไหมล่ะมันไม่รู้จะไปสู้ตบรบสู้รบตบมือคงสู้กันไม่ไหวเพราะไม่มั่นใจว่าไอ้นี่มีพวกเยอะหรือเปล่า แต่จริงมันไม่มีพวก แต่ว่าท่าทีมันบอกว่ามันนี่มีพวกเยอะไงมีคนรักมันเยอะมีคนสนใจมันเยอะใช่ไหมอยู่ภายใต้ความความใหญ่กลางของมันน่ะ ไอ้ตัวเล็กตัวน้อยพาใหม่ๆมันก็ยังยังมันขอดูท่าทีไปก่อนเอ้ พอหลังๆมันก็ทำตัวปกติ แต่มันไม่ไปคอเคลียร์กับไอ้ตัวนี้หรอกนะมันถือว่ามันใช้ไม่ได้ มันไม่ใช่มันไม่ใช่หมาที่ควรให้ความยกย่องนับถือเป็นลูกพี่ว่างั้นนะ ไอ้ เขาก็เริ่มทำการอะไรเขาเรียกว่ารักษาสมบัติของสงฆ์ ไอ้นี่ไม่เอาอะกูไม่เอากูแล้วก็อยู่ดูแลอยู่หน้ากุฏิอ่ะ ใครมากูเห่าใครมากูว่าใครมาไม่ดีกูแง่งแง่งแง่งว่ามันไปนะแต่ไม่ค่อยสนใจของสงฆ์ตรงไหนของอะไรจะเป็นยังไงไม่ค่อยดูแลหรอก ไอ้นี่เขาไม่ได้อยู่ในบริเวณหน้ากุฏิเจ้าของวัดใช่ไหมล่ะเขาก็เที่ยวช่วยรักษาของสงฆ์ไงจะเดินกลางค่ำกลางคืนก็เดินกลางวันก็ตรวจดูกลางคืนก็คอย คอยสังเกตสังเกตว่ามีอะไรเข้ามาขโมยขโจรนะอะไรอยู่ตรงไหนก็คอยดูเอา เขาก็เที่ยวรักษาของสงฆ์อย่างดีเลยทำหน้าที่ของเขาปฏิบัติตัวของเขาอย่างดี คราวนี้ว่ามันก็เข้าตากรรมการ <laughs> อ้าวกรรมการมี กรรมการวัดก็เห็นเอ้ยหมาตัวนี้มัน มันมันมีเกรดดีเนี่ย เอ้ไอ้นี่มันเป็นหมาชนิดดีกว่าหมาตัวอื่นก็มันเป็นคนฉลาดนี่มันหมามันฉลาด มันจะรู้จักรักษาของสงฆ์มันรู้จักดูนู่นดูนี่ใช่ไหมคราวนี้ไอ้ลูกน้องเขาก็มีเสียเพราะเขารักน้ำใจกันไมตรีกันดีเพราะว่านักเลงนี่ นักเลงก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช่ไหมล่ะไอ้หมาตัวนู้นก็สมัครเป็นลูกน้องไอ้หมาตัวนี้ก็สมัครเป็นลูกน้องเนี่ย ไปไปนานๆเข้าเขาก็เริ่มมีพรรคมีพวกเนี่ยเวลาเขาอยู่ดูแลของสงฆ์เขาก็จัดเวรจัดยามกันเนี่ยไอ้กลุ่มนู้นอยู่ตรงนี้ไอ้กลุ่มนี้อยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะคอยส่งเสียงหอนกันไอ้นี่ก็รำคาญเห่าหอนหาอะไรกันวะ ดึกดึกดื่นดื่นก็เห่าแม่อยู่นั่นหอนอยู่นั่นแหละ เช้ามารายงาน อ่ารายงานเจ้าของวัดเอางิ้งงิ้งงงิ้งงงิ้งกันไปนะอ่า ว่าตามภาษามันนะเออ พอกินควายนั้นมากินข้าวรวมกันกันแนกกันแหนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็ว่าไป เจ้าเจ้าของวัดก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ปล่อยมันบ้าไป ก็ขืนไม่ห้ามมันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่ามันเป็นสมบัติของมันไง ก็ห้ามก็ปล่อยมันไปเพราะว่ามันคงทำอะไรพวกนั้นไม่ได้ เพราะพวกมันไม่มี อืมพวกนั้นเขาพวกเขาเยอะนี่คือไม่ทำมันเดี๋ยวโดนลุม เนี่ยเขาก็เลยปล่อยมันไปไอ้นี่ก็แก่วันไปแก่วันแก่คืนชักไม่มีแรงสิ นอนเหงางับพงับพงาบพงาบอยู่หน้ากุฏินั่นแหละไม่มีแรงขนก้นร่วง ใช่ไหมล่ะไอ้นั่นก็กัดก็กินเขาเรียกอะไรอ่ะไอ้โรคผิวหนังอ่ะพวกเห็บพวกหมัดนั่นก็มาลุมมากินเยอะแยะก็รำคาญเกานั่นเกานี่เป็นแผลเป็นเกานู้นก็เป็นแผลเกานี่ก็เป็นแผล กรรมมันไง กรรมที่จิตมันไม่ดีอ่ะมันก็เที่ยวไปว่าคนอื่นเที่ยวกันแนะกันแหนคนอื่นของสงฆ์ก็ไม่เชื่อรักษาคนก็รักษาก็หาว่าเขาติเขาอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมล่ะตัวเองก็เกิดโรคใครใครเจ็บขึ้นมาสิ ไม่ได้ตายง่ายๆนะทรมานตายหาว่างั้น ตายแล้วเกาหน้าเป็นเขอะเป็นขะเป็นนั่นเป็นนี่ ทรมานกินอะไรก็กินไม่ได้เพราะว่าอะไรร่างกายมันไม่ตอบสนอง เคี้ยวอาหารก็ไม่ค่อยลง ของกินเขาก็ให้เท่าๆกันนะแต่เธอก็กินไม่ค่อยได้สุดไปทุกวันทุกวันตายเหี่ยวแห้งงั้นเนี่ยไม่มีใครสนใจกรรมการก็ไม่เอาด้วย ก็ถือว่า หมาไร้ไร้คุณภาพ หมดหมดสกุล หนังกลกหนังกลับหมดแล้วนะใครจะไปยุ่งนะเขาก็ปล่อยสิ รักษาเขาก็ไม่พารักษานะ คือว่ามันใจมันไม่ดีไงเขาก็เลยไม่อยากเข้าไปยุ่งกรรมนะบังคับไม่ได้รับความเกื้อกูลจากคนอื่นเงี้ยนะ มันหมาด้วยกันเขาก็ไม่สนใจดีก็ปล่อยมัน เก่งนักนี่ ปล่อยมันใช้กรรมไม่เข็ด เรื่องของหมาเป็นอย่างนี้นิทานยังสั้นไหมล่ะ ต่อไหมล่ะ แค่นี้มันไว้ใกล้จะตายใกล้จะตายมันก็โอดโอยอดโอยใช่ไหมล่ะเออ เจ้าของวัดท่านก็มาก็จิตท่านก็มีความเมตตาสม่ำเสมอกันมันจะเป็นหนังกงหนังกลับท่านก็ไม่รังเกียจหรอก ท่านก็ให้ความรักความเมตตาเหมือนปกติใช่ไหมล่ะก็พยายามหา อาอาหารมาให้มันกินพยายามพูดกับมันดีๆพยายามประคับประคองมันนะ จิตใจของมันแทนที่มันจะสนใจ คน เจ้าเอาเจ้าของวัดที่ให้ความรักความเมตตามันกลับมีจิตเครียดแค้นไอ้พวกนั้นอยู่ดี ก็เขาเขาวิ่งเล่นเขาก็จบประแจงเขาเดินตามเจ้าวาดนี่ ตอนนี้เขาไปไม่ได้เขาก็ได้แต่มองใช่ไหมล่ะไอ้หมาพวกนั้นเขาก็นำทีมกันโอ้โหมันเดินกันเป็นขบวนตามกันนี่ลูกพี่มาลูกน้องมากันโอ้ดีอกดีใจทักทายวิ่งเล่น ท่านเจ้าของวัดนี่ก็เออดีใจเพราะว่าความที่เด็กๆเหล่านี้มันมีความน่าเอ็นดูกระแสใจมันดีอ่ะมันก็น่าเล่นกับเขาใช่ไหมสนุกสนานไอ้นี่ก็มองตาเขม็นมอง หงุดหงิดโมโห จะขยับตัวก็ไปไม่ได้มันแก่แล้วมันขยับก็ไม่ไหวจะแดจะด่าก็ไม่มีแรงจะด่าแล้วอ่ะเสียงด่าก็ไม่ค่อยจะออกแล้วนี่หนักเข้าใช่ไหมล่ะไม่ไหว ทั้งๆก็รับความเมตตาจากท่านผู้เป็นเจ้าของวัดเหมือนกัน แต่เธอในใจเธอมันไม่สนใจความเมตตาที่ท่านหยิบยื่นให้กับมองความตำหนิจิตเตียนจิตมันฝังกับความคิดเครียดแค้นน่ะความไม่ชอบใจพยาบาท ถึงเวลาจะตายปุ๊บจิตจะออกจากร่างเขาก็พาไปเลย พาไปสำนักพญายม ไว้ พอถึงสำนักพญายมเขาก็รายงาน บัญชีเขารายงานใช่ไหมว่าไอ้เธอเนี่ยมัน อะไรว่าไม่มีความกตัญญูรู้คุณจริง เห็นแต่ความอะไรความมักมากอยากได้เห็นแต่ความหลงผิดคิดผิด มีอคติ มีจิตใจที่ชั่วหยาบมีวาจาเป็นของหยาบคายมีจิตใจอันเลวทรามนะถึงจะเกิดเป็นคนก็ไม่พ้นความชั่วแบบนี้เกิดเป็นหมาก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้อีกว่าอย่างนี้ ท่านก็พิพากษาพิจารณาว่าโทษของแกเนี่ย ได้อยู่ในเขตของสงฆ์ด้วย แทนที่จะรักษาสมบัติของพระศาสนาบ้างเขาให้กินทุกวันทุกวันใช่ไหมมาใช้ที่ของสงฆ์มาทำตัวอยู่ในที่ของสงฆ์กับทำความชั่วแบบนี้ อย่างแกไม่ควรไปสวรรค์ เพราะว่าไม่มีความดีอะไรเพียงพอที่จะไปสวรรค์ นั่นก็เลยตัดสินว่าแกควรไปนรก ตกนรกไป หมาตัวนี้ก็เลยต้องตกนรกไปอย่างนี้ไป เออ นิทาน ต่อไหมล่ะ มันใหญ่มันกันใหญ่ นี่ไอ้คนมันตกนรกก็เรียกว่าตายแล้วจิตมันตกอยู่ในแดนอบายภูมิก็ มันนึกอะไรไม่ออกหรอกเรื่องมันทำความชั่วอะไรมานะ ก็คิดได้อย่างเดียวว่าไม่อยากทนน่ะมันทุกข์ทรมานเหลือเกินใช่ไหมล่ะ ฝ่ายจะพ้นนรกเกิดเป็นเปรตอสุรกายฝ่ายจะแล้วกลับมาเป็นสัตว์เดรัจฉานใหม่ก็ต้องเป็นหมาใหม่อยู่ดี เธอก็ต้องเกิดเป็นหมาอย่างเนี้ยอย่างน้อยก็ห้าร้อยเที่ยวไป เป็นหมาก็ตกนรกทุกชาติ หมดจากหมาก็มาเป็นเป็นคน เป็นคนก็ตกนรกอีก ตกอยู่อย่างเนี้ย นาน แต่นานนับกันก็จะว่าอายุไขก็นับเป็นกับกับ การเวียนว่ายอยู่ในแดนอบายภูมินะขึ้นมาข้างบนก็ลงตกไปขึ้นมาข้างบนก็ตกลงไป แล้วเธอคิดว่าไอ้เจ้าหมาตัวนี้จะเมื่อไหร่ จะได้มีโอกาสมีจิตใจที่ ละทิฏฐิละมานะ ละความหลงผิดเห็นผิดเมื่อไหร่ มันไม่ใช่ของง่ายนะ คนเคยอยู่เขาเรียกว่าเคยอยู่กับผู้ที่มีจิตใจเมตตาแล้วยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้ซาบซึ้งของคนที่มีจิตใจเมตตาเลย ยังมีจิตใจที่มองแต่เรื่องของตัวเองที่ในความไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจที่เขาดีกว่าไม่ชอบใจว่าเขานั่นดีกว่าไม่ชอบใจเขาทำอย่างนั้นไม่ชอบใจเขาทำอย่างนี้ มันไม่ได้ละทิฏฐิมานะของตัวเอง และไปเกิดอีกเมื่อไหร่จะไปเจอคนที่อุปถัมภ์เราด้วยความเมตตาปราณีแบบนี้อีกเมื่อไหร่ มันหายากนะ เธอก็ต้องเกิดไปเจอคนเลวคนอิคนที่คอยจ้องทำร้ายเธอทุกชาติไปทุกชาติไป กว่าเธอจะไปเจอคนที่ก็มีจิตใจเปลี่ยนไปด้วยความรักความเมตตาปราณี โอ้มันคงนับเป็นอาสงไขยหลายหลายอาสงไขยอีกนานมากไหมล่ะ นานมากแล้วถ้าไม่เจอคนเมตตาปราณีจิตของเธอก็ไปเจอเรื่องซ้ำอย่างเก่า แล้วก็ยังไม่สามารถเอาอาวิชชาในส่วนที่เป็นทิฏฐิมานะแบบนี้ออกไปได้ เธอก็ต้องกลับมาเป็นอย่างเดิมอีกคือตกนรกอีก ตกนรกก็วนไปอยู่อย่างเงี้ย น่ากลัวไหมล่ะ จิตที่มันเป็นอย่างเนี้ยมันน่ากลัวมากนะ เธออย่าไปเป็นหมาประเภทนี้นะ เราเลิกเป็นหมาแล้วนะ แต่นี่ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟัง ว่า ความเป็นจริงอ่ะถึงไม่จะเป็นนิทานหรือไม่จะเป็นนิทานแต่มันก็เรื่องที่เกิดตามจริง จิตใจแบบนี้มันมี ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์นะมันมี ที่นี่ยังมีเลย นี่ก็ยังไม่แน่ว่าไอ้นวลจะไปสวรรค์หรือเปล่า ก็ยังไม่แน่ใจเลย แต่ห้าคนเนี่ยไปแน่ ไอ้ช้างไปแน่ แต่ยายนวลไม่แน่ มันไม่แน่ยังไม่แน่ แต่ก่อนตายจิตไม่ไม่มีอะไรกระทบก็ คงไปได้ ให้สวรรค์ได้ ก็เท่าที่จะเสี่ยงหน่อยก็มียายนวล ยายศรีนวลนี่แหละ น่าจะเสี่ยงเสี่ยงหน่อย แต่แต่ช้างไม่ห่วงเขา เพราะว่า ใจเขาคือเขายังมองคนที่ดูแลเขาด้วยความ ยินดี เขายังมีใจอย่างนั้นนะไอ้ห้าคนนี้ก็โอเคไม่ห่วงก็เลยฝั่งอนุ เขารักษาของสงฆ์ดีแล้วก็มันเป็นคนที่มีจิตใจไม่หยาบ ในนั้นก็ดี ก็นี่แค่แค่ศรีนนท์คนเดียว รอดไม่รอดเราก็ไม่ยังไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะไอ้ช่วยทำบุญให้เนี่ยมันช่วยกันได้ แต่ไอ้จิตคิดไม่ดีเราจะไปแก้มันยังไง มันยาก ดีแต่ว่า เอ่อ ฝั่งอนุนเราให้เขาอยู่ทางนู้นแล้วนะถ้าไอ้พวกนู้นอยู่แถวๆนี้นะแกคงลงนรกแง่ๆคงจะไปคุยกับท่านลุงพญายมพักใหญ่ๆนั่นแหละ มีหวัง มีหวังเป็นเหมือนอย่างที่นิทานเลย เพราะว่ามันมีความคิดที่คอยคอยเครียดแค้นคอยไม่ชอบใจคอยไม่พึงปรารถนาในสิ่งที่เขาทำอย่างนั้นเขาทำอย่างนี้ มันคอยจับคอยจ้องคอยดูตลอดอย่างเงี้ยจิตมันไม่มีอกมันไม่ไม่เคยมีความรู้สึกว่ามันเย็นเนี่ย แล้วคนดูแลก็ไม่ได้เคยที่ทำอะไรมันแบบแย่กว่าคนอื่นเขานี่ก็ดี ให้กินอย่างดีให้ที่หลับที่นอนดูแลอย่างดีอาบน้ำอาบท่าหาอยู่ขายยาทุกอย่างดีหมด อยู่ห้องแอร์ซึกยังหากสบายจะตาย ก็ดีว่าดูแลอย่างคุณนายว่างั้นเถอะ มันกินดีกว่าฉันอีกอะ แต่เราคิดว่าพวกนี้กินวันละสองสามร้อยบาท ฉันกินวันละยี่สิบบาท ถั่วฝักยาวสองขีด กระเทียมหัวเดียว มันจะกี่สตังค์วะ มันไม่ได้เยอะอะไรเลย เออจริงอ่ะนิดนิดหน่อยหน่อย ก็เราให้กันกระดาษเนี้ยแต่ว่าเราไม่สามารถช่วยกันได้ก็ตรงที่ จิตเจตนาเขาเนี่ยนะ มันช่วยยากว่ายากนะ คนเรากว่าจะหลุดพ้นกว่าจะได้ที่มั่นที่หมายกว่าจะมีจิตที่เยือกเย็นเป็นไปด้วยความ เรียกว่าสงบเสงี่ยมเจียมจิตใจตัวเองนะเปลี่ยนได้พรหมวิหารสี่กว่าจะเดินเข้าไปถึงมรรคผลนิพพาน ไม่ใช่ของง่าย มันใช้เวลามากทีเดียวจิตคนเรา จิตคนไหนที่มันไม่ไม่แข็งกระด้างเกินไปก็ได้มีความอ่อนน้อมดีโอกาสที่เข้าถึงมรรคผลมันก็เร็วกว่าคนอื่นเขา แต่จิตมันหยาบกระด้างมันอย่างยายนวลก็ต้องใช้เวลาเยอะ เพราะมาว่า ความคิดมันไม่ไม่มีความเมตตา ความคิดไม่ได้มองคนที่เขากรุณาสงสารเขาด้วยความยินดี มันขาดหมดรู้ป่ะ ก็มองแต่ความความเป็นตัวเขาอย่างเดียวว่าเขาขาดไอ้นั่นเขาไม่มีไอ้นี่อย่างนั่นทำอย่างนี้กับเขาอย่างนี้มันมันคอยจิกคอยเจ็ดคอยแค้นคอยคิด เวลามันมองดูเรามันยังมองอยู่อย่างคนว่าว่าเลยนะ อืม ใช่ไหมตามันมองมันคนว่าว่าติจะกินมันยังว่าเราทำไมไม่ให้กูกิน เมื่อไหร่ให้กิน มันไม่เหมือนกันเนี่ยกระแสใจมันอย่างนั้นไอ้นี่ไม่ได้เอาเขามาตินะเอาเขายกให้ฟัง ว่าเยสีนวลเป็นอย่างนี้ หมานะหมา ช้างเขาเขาจะนิ่งเขาไม่ค่อยอะไรมากเพียงแต่ว่าสุขภาพเขาไม่ดี ตาเขาเสีย มันก็เลยเป็นที่น่ารำคาญในตัวเขาเองทำอะไรมันก็ลำบากคนอื่นเขาอันนั้นเขาก็จะรู้สึกเหนื่อยใจบ้างเป็นธรรมดาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไปเพ่งเล็งเพ่งโทษไปหมกมุ่นกับความเป็นใครไง เขาก็อยู่ของเขาอะ อยู่ความความก็เรียกว่าระมัดระวังตัวเขาเอง อย่างเงี้ยอะไรก็ทำได้เขาก็ทำด้วยตัวเขาเองถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็สุดวิสัยนะเราก็สังเกตดูบางทีมัน มันพยายามที่จะหาทางที่จะปลดเปลื้องปัสสาวะอุจจาระเขา ก็พยายามนะบางทีมันก็ ปลดอารมณ์ขี้เกียจมันมีนี่ มันก็ปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนมันก็ปล่อยเลยมันก็มีก็โดนดุโดนว่าบ้างเป็นธรรมดาใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้บ่อย บางทีก็รู้ตัวเขาก็พยายาม งุนงานงุนงานหาทางลงไปของเขา ถ้าไปขี้แล้วเขาไปเองได้ แต่จะไปฉี่เขาไม่ค่อยจะไปอ่ะ อ้าวมันอารมณ์ขี้เกียจมันมีใช่ไหมแต่ขี้มันขี้เกียจไม่ได้นี่ เออที่ลงมันไม่มีเหมือนฉี่ใช่ไหมฉี่มันตรงไหนก็วันนั้นมันยังลาดลงหัวคน <laughs> เล่นเล่นลงน้ำมนต์ให้พรสบานนั่นน่ะเออ เออเฮงแท้แท้ เออน่าเห็นใจจริง ไม่เคยมีใครได้ฉี่ไอ้ฉี่ไอ้ช้างลงกระบาลเลย ลงไปได้ที สองสามอาทิตย์ที่แล้วนะ มันก็เห็นใจมันก็สุดวิสัยเพราะชะตาดีมันคงไม่ทำ อ่ามันเสียซะนี่ เนี่ยเสียอวัยวะรักษาชีวิต ถ้าไม่งั้นนะเขาไปแล้ว ก็ฉันเตรียมต่อลงเสร็จเรียบร้อยเสร็จสรรพไปแล้วเตรียมแล้ว อีกไม่กี่วันฉันก็เตรียมยัดลงได้แล้ว ก็มันอยู่ในสภาพที่ ควรไปแล้วนะ เกิดไม่อยากไปซะที อยากไปไม่อยากไปก็อยู่เอาอยู่ได้คุณเสียอวัยวะนะ ก็ต้องเสียดวงตาไป ไม่งั้นมันจะไม่ งั้นตายก็ตายไปเลยถ้ายังไม่ตายดวงตาก็ไม่เสียลงนะ มันอย่างนี้เห็นไหมล่ะ เราบางอย่างก็ต้องถ้าเสียทรัพย์เธออย่าไปเสียดายมันนะ ในยามใดมันต้องเสียทรัพย์ไปได้ด้วยอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าไปคิดเสียดายมัน ทิ้งไปเลย มากน้อยทิ้งไปเลยอย่าไปตามเสียดายอย่าไปดึงมันกลับมาอย่าไปเที่ยวหามันมานะแต่มันนั่งถามมันไม่กลับมาก็ไม่ต้องกลับมาถือว่าดีกว่าเสียอวัยวะ เพราะว่ามันมันตัดไปแล้วอย่างน้อยมันตัดทรัพย์ไปแล้วเพราะถ้าเราเสียอวัยวะเราก็ต้องเสียเงิน เงินนั้นต้องเสียอยู่ดีเพราะเสียไปเสียไปการรักษา อวัยวะก็ต้องเสียเงินก็ต้องเสียก็เสียเงินแล้วไม่เสียอวัยวะดีสักกว่า จำไว้นะอันนี้โบราณเขาพูดเนี่ยจริงแล้วเป็นเรื่องเกิดจริงซะด้วย